สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้มารีวิวปรินเตอร์ <laughs> ไม่ใช่ ปรินเตอร์ปรินเตอร์อะไรยี่ห้อฮิตาชิบ้าไอ้ยี่ห้อ Toshiba เป็นหม้อทอดหม้ออบหม้อนึ่งสารพัดคุณภรรเมียเขาจัดมานะครับ ราคาก็ 3,000 กว่าบาท ช่วงนี้มันเป็นกระแสที่คนเขาซื้อกัน ช็อปดีมีคืนอะไรประมาณนี้คนก็เลยแบบเริ่มซื้อกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับเพราะว่าช็อปดีมีคืนมีระยะเวลาจำกัดนี่เนาะประมาณนั้นนะครับตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ Toshiba ปรับความร้อนได้ low mid high 3 ระดับครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ รุ่นมันเป็นรุ่นอะไรเขาเรียก multi cooker ครับ รุ่นคือ HC14KSSTH นี่รุ่นมัน 3,000 กว่าบาท จุดดีคงเป็นเรื่องของการที่สามารถถอดตัวชุดหม้อนะเอาไปล้างทำความสะอาดได้นะครับกับบางคนบอกว่าเอ้ยไปซื้อพวก ของราคาไม่แพงก็ได้ 800-900 แต่บอกเลยนะใช้ไม่กี่ทีปลั๊กพังครับเนี่ยผมก็ซื้อมาปลั๊กพัง ทำกินไปได้แค่ครั้งเดียวแล้ว ปลั๊กก็พังในครั้งที่2นะครับ อันนี้ก็มีรับประกันเนาะ นี่ใบรับประกันเขานะครับ ประกันปีหนึ่ง คู่มือการใช้งาน <laughs> อ่านกันบ้างหรือเปล่า ดูคู่มือการใช้งานก็ บอกถึงอะไรบ้างบอกถึงวิธีทำความสะอาด นะครับ แล้วก็มีภาษาไทยนะ เห็นไหมมีภาษาไทยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะ รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับนี่เขาก็บอกว่ามันมีอะไรบ้าง มีถาดแบบ ถาดรองนึ่งเนี่ยอันนี้คือถาดรองนึ่ง ที่เห็นอยู่เนี่ย เป็นสแตนเลสเนี่ยถาดรองนึ่งข้อ จุดสังเกตนะสำหรับราคาที่มันแพงขึ้นก็คืออะไรปกติแล้วพวกสแตนเลสพวกนี้ถ้าเป็นงานของถูกนะ จับไปคือแบบคมกริบพร้อมบาดมือ อันนี้รูดให้ดูเลยว่า ไม่คม ไม่คมแต่ไอ้ตรงนี้ที่เป็นเจาะนี่ก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้คมจนบาดมือนะจากที่สัมผัสมาเนี่ยถูๆให้ดูเนี่ย ปุ๊บปรากฏเลือดอาบ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้ถาดรองนึ่งนะครับแล้วก็ จะมีถาดอบอันนี้มันทำได้หลายอย่างมากเลยนะ เพื่อนดูคุณภรรเมียเขาจัดมา อ่ะแกะให้ดูทีละชิ้นละกันนะเดี๋ยวผมให้ดูโอเวอร์วิวอีกทีหนึ่งอันนี้ให้ดูก่อนนะครับ บอกเลยนะว่า รีวิวไปพร้อมกันเลยอ่ะยังไม่ได้ดูเลยด้วยซ้ำ <laughs> อันนี้เป็นถาดอบไอ้ถาดอบ แผ่นรองหม้อ ใช่ป่าวะ ไม่นี่แผ่นรองหม้อครับนี่อันนี้เป็นแผ่นรองหม้อก็เหมือนเป็นหม้อต้มอันนี้ก็มียาง มาเรียบร้อยเลย งานสวยตามราคา 3,000 กว่าบาท ลดแล้วเหลือ 2,900 ครับช่วงนี้ อันนี้เป็นถาดอะไรวะ ถาดอบ อันนี้ถาดอบครับนี่ เฮ้ยไม่ใช่นี่ฝา <laughs> บอกแล้วว่ารีวิวไปพร้อมกันอันนี้ฝาครับฝาปิดฝาปิด เว้ยงานสวยงานสวยตามราคาแล้วนะอ่ะ ส่วนอันนี้เป็นถาดอบครับ นี่ถาดอบ ก็เขาเขียนว่าถาดอบ คุณภรรเมียบอกว่ากระทะแต่อันนี้เขาเขียนว่าถาดอบครับ ถาดอบ ประมาณนั้น เนี่ยมีการปั๊มลายมาด้วย ดูดีครับดูดีแล้วก็เท่าที่เห็นก็น่าจะแบบว่าเคลือบมาทำให้แบบว่าเวลาล้างทำความสะอาดง่ายนะครับ อ่ะและนี่ก็คือหัวใจสำคัญของเรา Toshiba นำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตลืมยัง <laughs> เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้แล้วสโลแกนเนี้ย สมัยก่อน Toshiba เขา มีสโลแกนนี้เป็นเพลงเป็นเพลงเป็นเพลง อ่ะแล้วก็มีอะไรอีกในนี้มีปลั๊ก นี่ บ้านเราเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาตรฐานเป็นปลั๊กแบบนี้แล้วนะ แล้วหัวปลั๊กอันนี้ก็ จะบอกว่าพิเศษไหม เดี๋ยวผมดูก่อนนะ พิเศษเว้ยไม่เหมือนหัวปลั๊กธรรมดาห้ามทำหายนะครับ เหมือนจะเหมือนแต่ไม่เหมือนนะปกติพวกนี้จะเห็นว่าคล้ายๆพวกหัวปลั๊กคอมใช่ไหมแต่มันมีเว้าตรงนี้ ซึ่งอันนี้มีบากด้วยเพราะฉะนั้นอย่าทำหายนะครับใช้ร่วมกันกับปลั๊กทั่วไปไม่ได้นะครับ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เสียบใช้งาน นะครับนี่ด้านหลัง มีตัวยางจับกระชับมือยางซิลิโคน กันร้อนนะครับ งานสวยตามราคาแหละเนาะแล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวปรับ อันนี้คือ off low middle แล้วก็ high เป็นตัวปรับความร้อนแบบ basic basic เลยอะนะครับด้านล่างก็เป็นฉลากมก.แล้วก็ บอกถึงกำลังไฟ 1,500 วัตต์ครับ มาตรฐานแล้วก็ระดับการกันน้ำคือ IPX0 คือไม่กันเลยนะอย่าไปล้างนะครับล้างไม่ได้นะครับ น้ำหนัก 4.5 กิโล ตัวนี้เป็นตัว plate ให้ความร้อนเพราะฉะนั้นอย่างเก่งก็แค่เช็ดถ้ามันเลอะนะครับ เวลาใช้งานก็เอาพวกเมื่อกี้ที่ให้ดูเป็นตัวถาดเอาไปลองเพื่อที่จะอุ่นมันอย่างอันนี้ก็เป็น ตัวถาดอบ นะครับพร้อมกับฝาที่ใช้ในการปิด อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงดูกันหน่อยอันนี้เป็นถาดอบ เป็นถาดอบเนาะอบหรือทอด ด้วยกันได้เนี่ยแล้วถ้าอยากอันนี้อาจจะทอดอาจจะทอดปิ้งไส้กรอกแฮมเฮิมอะไรไปแต่ถ้าอยากอบก็ปิดฝา ปิดฝาคงต้องถอดเอาอันนี้ออกนะสติกเกอร์ที่เขาแปะอยู่ไม่งั้นไหม้แน่ๆนะครับอันนี้เหมือนเป็นตัวหม้ออบไปในตัวแล้วก็มีอะไรอีก หม้อต้มเหรอมันเปลี่ยนฝาเอาใช่ไหม มันใช้วิธีเปลี่ยนถาดถูกปะ เปลี่ยนอันนี้เป็นอะไรละเป็นหม้อต้มเหรอ
เป็นหม้อต้ม
เป็นต้มเลยสารพัดจะต้ม
ต้มได้นึ่งได้
แล้ว
แกงนึ่ง
อันนี้ตะแกรงนึ่ง น้ำจะอยู่ข้างล่าง แล้วตะแกรงนึ่งวาง อย่างนี้ เวลาจะหยิบออกก็มีตรงนี้ให้จับ เมื่อกี้ก็โง่ <laughs> โยนลงไปแล้วก็ จะเรียกว่าอะไรมันก็จะมีฝาให้ปิดได้เหมือนเมื่อกี้เนี้ยอันนี้ก็นึ่งไป ก็ได้เหมือนกันเห็นไหม เฮ้ยก็โอเคนะ ประมาณนี้หลักๆมีแค่นี้เองจุดดีคงเป็นเรื่องของการที่ถอดเอาไปล้างได้นะครับปกติแล้วถ้าไปเจอพวกของถูกเนี่ย มันก็จะทำกันบนนี้เลยเวลาจะล้างจะทำอะไรก็ลำบาก นะครับเดี๋ยวมาลองเปิดใช้งานเล่นๆดูซิว่าความร้อนความเลิ้นเป็นยังไงดีกว่านะเดี๋ยวลองต้มน้ำดูแล้วกันนะให้เพื่อนๆดูกัน ออนแล้วนะครับไฟจะเป็นสีขาวนะข้างหน้าที่ออนเนี่ยนะครับ ผมเปิดเป็นไฮเลยแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนๆดู เปิดเป็นไฮนะ ปุ๊บนี่ไฟมันเป็นสีขาวนะครับผมเปิดไฮเลย ก็มันก็ค่อยๆร้อนนะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่มีบอกอุณหภูมิอะไรทั้งนั้นนะ ได้มาตรฐานตรงที่ว่ามันเป็น Toshiba นะ ถ้ามีตัวเลขบอกอุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสด้วยนี่จะดีมากเลยเนาะ น่าเสียดายเนาะเบสิกไปหน่อย ตัวนี้รับประกันตัวเครื่อง2ปีนะครับชุดทำความร้อนก็ตัวไส้ขดลวดความร้อนนะ5ปี
เตาย่าง
นี่ผมกด วัดอุณหภูมิเพื่อนดูแล้วกัน ที่ตัวเตาโอ้ไฮเลยครับวัดไม่ได้ <laughs> ร้อนจัด เพราะว่าตัวนี้ผมวัดได้ไม่เกิน80องศานะ อันนี้ขึ้นแล้วนะตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว แหมจะวัดให้ดูสักหน่อยตัวนี้วัดได้ไม่เยอะขนาดนั้น นะครับ ก็โดยรวมร้อนเร็วไหม ก็โอเคนะแป๊บเดียวเริ่มร้อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อุณหภูมิน้ำตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนี่นะ 49.8 ไม่นานครับ ประมาณเมื่อกี้เปิดไปไม่ถึง5นาทีนะ เนี่ย51แล้วขึ้นละผมว่ามันก็โอเคนะ ราคายอมรับได้ของดีหน่อยราคามันก็จะแพงหน่อยได้ใช้นานๆดีกว่าแบบเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเพราะว่าซื้อถูกใช้ไม่กี่ครั้งพังแถมที่สำคัญคืออันตราย ก็อาจจะไม่คุ้มนะครับซื้อทีเดียวแล้วใช้ยาวๆไปเลยดีกว่าถ้าคิดว่า ได้ใช้บ่อยๆนะครับก็ปิ้งย่างในบ้านอะไรประมาณนี้นะ ก็เพื่อนไหนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้นะครับซื้อจากไหนนะครับวันนี้ฝากไว้สำหรับ EasyEasy 6395 กันแล้วกันเหมือนเดิมนะชอบกดไลค์นะครับใช้กดแชร์เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิปนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ